สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะ แม่น้องก็กำลังเดินไปรับน้องพอใจที่โรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะเวลา สามโมงครึ่งนะคะ มีหิมะตกค่ะทุกคน ดูค่ะตกแรงนะคะ เมื่อเช้านะคะ ตอนที่เดินไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนค่ะ ตอนเช้าก็เขาก็โรยเกลือนะคะ ตามพื้นถนนตามพื้นทางเดินค่ะ เพื่อที่ว่าวันนี้หิมะตกนะคะ ถนนนะคะ แล้วก็ทางเดินเราจะได้ไม่ลื่นค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดินไปรับน้องพอใจด้วยกันนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูบรรยากาศหิมะตกค่ะทุกคน ในวันที่หิมะตกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้นะคะ หิมะก็ เริ่มตกแรงแล้วนะคะ ตกแป๊บเดียวค่ะ ดูค่ะ ถนนหนทางมองไม่เห็นพื้นแล้วนะคะ มือน้องหนาวจนชาเลยค่ะ ก็จะพยายามรีบเดินนะคะ ให้ถึงโรงเรียนน้องพอใจเร็วๆ วันนี้นะคะ หลังเลิกเรียนค่ะ น้องก็กลับบ้านก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าไปเอาร่มค่ะ เพราะว่าน้องเห็นหิมะตกใช่ไหมคะ น้องก็กลัวว่าเราจะเปียกอีกนะคะ เพราะว่าหิมะตกแรงค่ะ ดูค่ะ ตกแป๊บเดียวนะคะเนี่ย น่าจะสูงประมาณสองเซนได้แล้วมั้งคะเนี่ย หูยหนาวจนแบบ มือชามือแข็งเลยนะคะ ขนาดใส่ถุงมือนะคะเนี่ย รู้อย่างนี้นะคะ น้องใช้ถุงมือที่แบบว่าเวลาเราไปเตะไปเล่นไอ้ ไอ้สเก็ตน้ำแข็งนะคะ ใส่ถุงมือแบบนั้นมานะคะ น้องก็ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ค่ะทุกคน หูย
วันโอ้ยมันสามารถถ่ายรูปได้ น่าจะมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าหิมะมันเข้าไปไง หนูคิดว่าฟ้าร้องฟ้าร้องตอนไหนตอนหิมะตกหนูก็ว่า เห็นไหมเวลาหนูจับหิมะมันก็จะไม่ได้เข้าเสื้อไอ้นี่หนูนะ ถึงมันจะเข้าก็ตาม
ไปรีบเดินไปลูกไป
แต่ว่า
ดูแปลกไหมทำไมตรงนี้หิมะไม่เกาะ
รู้
เพราะ
ตรงนี้มันเป็นน้ำแข็ง
อืม
มันเป็นน้ำมาก่อน มันเป็นน้ำมาก่อนแล้วก็พอหิมะตกแรงๆอ่ะมันก็ ไม่ใช่ว่าหิมะ
น้ำแข็งในหิมะก็ละลายใช่ไหมคะ
ใช่หิมะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับสมูทตี้อ่ะ ขา แม่เดี๋ยวหนูจะขอทำลายแม่นิดนึงนะคะหนูรักแม่นะ รักแม่ใครรักแม่ก็ต้องทำนะคะทุกคน
ถ้าแข็งมากแม่เจ็บนะ
ไม่ไม่ได้แข็งมันเป็น โอ้ยหนาวตอนเย็น
โอ้ย
น้องก็จะไม่รู้ทำไมน้องก็จะถึงชอบอากาศดีได้ อุ้ยไอ้นี่อยากเอามากเลยอ่ะ แม่หนูค่ะทำอะไรกับลมก่อนเดี๋ยวไม่แคร์จะเอาหิมะใส่ ทุกคนค่ะทุกคนเคยเห็นใน YouTube ไหมคะ ถ้าทุกคนเคยดู YouTube ทุกคนก็น่าจะดู ช่องแม่น้องแล้วค่ะ ทำแบบนี้เพื่อให้หิมะเข้าไป ไม่เอาไอ้นี่ไอ้นี่มันเสี่ยง แบบนี้นะคะทุกคน จ๊อกจ๊อกจ๊อกนะคะ ทุกคนก็จักจ๊อกจ๊อกจ๊อกไหมคะเนี่ยค่ะแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม มาม่า
เดี๋ยว
โอลา โอลาโอลา
สลัดออกจากหมวกหน่อยค่ะลูก
โอ้ยแม่ก็ตายน้อย คนค่ะน้องใจจะปิดตรงคอนะคะเพราะว่าถ้าใครมาก็ต้องระวังเด้อถ้าไม่เห็นคอนะคะโอ้ ไปกันเลย ถ้าน้องก็ใจเหยียบแบบนี้น้องก็ใจก็จะตกโตนะคะ แม่ส่งไปหาป๊าป๊าหรือยังว่าหิมะตก
ยังค่ะ
จะค่อยส่งตอนกลับบ้านเนาะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมหิมะมันถึงเป็นเอกลักษณ์ในยุโรป ว่า ทุกคนเข้าใจคำว่าโลกใช่ไหมคะ ถ้าโลกหมุนไปทางไหนอะค่ะก็คือส่วนยุโรปอะโลกมันจะชอบหมุนไปฝั่งฝั่งที่เย็น แล้วก็ตอน summer โลกมันค่อยจะมา หันมาช่วงหน้าร้อนนะคะแต่ว่า น้องก็จะคิดว่า เมืองไทยอะเป็น ประเทศที่ติด หนึ่งในสามประเทศที่ร้อนที่สุดนะคะ
เหรอคะมีประเทศอะไรมั่งคะ
ใช่ หนูก็ไม่รู้ประเทศที่หนึ่งหนูคิดว่า ก็น่าจะเป็น North America หรือว่าอะไรเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่ามีที่
เสาเสา
เสาเออใช่ใช่เสา เสาเพราะว่าตรงเสาอะป๊าป๊าบอกว่าบางครั้งอะตอน winter อะมันก็แบบว่า หลายองศาอยู่นะ แต่ส่วน summer ป๊าป๊าบอกว่ามันแบบว่าสี่สิบ สี่สิบองศาเลย อะไรเหมือนกับแม่ไม่เคยนี่นะ
แม่งงว่าหนูพูดอะไร อู้ดูนกค่ะ
เรามันต้องมาสดใส หนูถือเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารองเท้ามาเช็ดก่อน
หนูเช็ดแล้ว
ของข้างหลัง
แต่เราบังด้วยเพราะว่ารองเท้ามันก็ขาดได้ โอเค
ไปลูกไป ไปกัน